ตำนานแห่งสนามรบกลับมาอีกครั้งกับการปรับปรุงใหม่ของรถถัง ที หกสิบสอง ที่หลายคนเคยคิดว่าได้ถูกเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว แต่ในปี สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นเก่าที่เริ่มเข้าประจำการมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นกลับถูกนำกลับมาปัดฝุ่นและยกระดับด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้มันไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังคงเป็นเครื่องจักรสงครามที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จริงในสนามรบยุคปัจจุบันการฟื้นคืนชีพของ ที หกสิบสอง จึงเป็นเหมือนการผสมผสานระหว่างอดีตอันแข็งแกร่งและอนาคตที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมด้านการทหาร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัสเซียได้ดึงเอารถถัง ที หกสิบสอง จำนวนมากออกมาจากคลังเก็บเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งและความจำเป็นในการเสริมกำลังรถถังให้เพียงพอสำหรับการรบ การปรับปรุงครั้งใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการทำให้รถถังกลับมาใช้งานได้แต่ยังรวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง กล้องตรวจจับความร้อนระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยและการเสริมเกราะป้องกันหลายชั้นเพื่อให้สามารถต้านทานภัยคุกคามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นจรวดต่อต้านรถถังหรือโดรนโจมตี สิ่งที่โดดเด่นคือการติดตั้งระบบกล้องตรวจจับแบบหลายสเปกตรัมที่มีทั้งกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์วัดระยะทำให้พลประจำรถสามารถตรวจพบและล็อกเป้าหมายได้ไกลถึง สองถึงสาม กิโลเมตรในทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนความสามารถนี้ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับยุคแรกที่ ที หกสิบสอง เข้าประจำการในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพราะตอนนั้นระบบตรวจจับยังจำกัดมาก อีกทั้งในรุ่นปรับปรุงยังมีระบบควบคุมการยิงที่ช่วยให้พลปืนยิงสามารถเล็งและยิงได้อย่างแม่นยำกว่าที่เคย ด้านการป้องกันรถถัง ที หกสิบสอง ที่อัปเกรดใหม่ได้รับการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบ เค โอ เอ็น ที เอ เค ที หนึ่ง รวมถึงตะแกรงเหล็กด้านข้างและด้านหลังเพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านทานจรวดโจมตีและอาวุธปล่อยนำวิถี นอกจากนี้ยังมีการเสริมเกราะใต้ท้องรถเพื่อป้องกันระเบิดแสวงเครื่องและทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่พบได้บ่อยในสนามรบยุคใหม่สิ่งเหล่านี้ทำให้ ที หกสิบสอง ที่หลายคนเคยมองว่าเก่าและล้าสมัย กลับมีชีวิตใหม่ที่สามารถยืนหยัดได้ท่ามกลางเทคโนโลยีสงครามที่รุดหน้า แม้จะมีข้อดีแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธข้อจำกัดของมันได้ เนื่องจากเครื่องยนต์เดิมมีแรงม้าประมาณ หกร้อยยี่สิบ แรงม้า แต่เมื่อเพิ่มเกราะและอุปกรณ์เสริมเข้าไป น้ำหนักตัวรถก็เพิ่มขึ้นส่งผลให้ความคล่องตัวและความเร็วสูงสุดลดลงอีกทั้งพื้นที่ภายในรถถังค่อนข้างแคบ ทำให้พลประจำการรู้สึกไม่สะดวกสบายเมื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลานาน ระบบสื่อสารแม้ได้รับการปรับปรุง แต่ก็ยังไม่ทันสมัยเท่ากับรถถังรุ่นใหม่อย่าง ที เก้าสิบ หรือแม้กระทั่งคู่แข่งจากตะวันตก อย่างไรก็ตามการที่รัสเซียนำ ที หกสิบสอง กลับมาใช้งานนั้นมีเหตุผลด้านยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจที่ชัดเจน รถถังรุ่นใหม่นั้นมีราคาแพงและต้องการเวลาในการผลิตจำนวนมาก ในขณะที่ ที หกสิบสอง สามารถปรับปรุงจากของเดิมที่มีอยู่เป็นพันคันในคลัง จึงเป็นทางเลือกที่ประหยัดและรวดเร็วกว่า อีกทั้งยังเหมาะสำหรับการฝึกกำลังพลใหม่ที่เพิ่งถูกเกณฑ์เข้ามา เพราะระบบควบคุมพื้นฐานไม่ซับซ้อนเท่ารถถังยุคใหม่ ในสนามรบจริงรถถัง ที หกสิบสอง ที่ปรับปรุงใหม่มักถูกใช้ในบทบาทสนับสนุนมากกว่าการเผชิญหน้าตรงๆกับรถถังรุ่นใหม่ของฝ่ายตรงข้าม มันถูกใช้เพื่อยิงสนับสนุนการบุกของทหารราบ หรือใช้เป็นฐานยิงเคลื่อนที่สำหรับป้องกันแนวรบ การมีเกราะเสริมและระบบตรวจจับใหม่ทำให้มันยังสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่ก็เพียงพอในการสร้างแรงกดดันและคงกำลังรบของกองทัพไว้ นักวิเคราะห์บางคนมองว่าการนำ ที หกสิบสอง กลับมาใช้งานเป็นสัญญาณว่ารัสเซียกำลังเผชิญกับปัญหาการสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมาก แต่ฝ่ายรัสเซียเองกลับยืนยันว่านี่คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่า และการปรับปรุงที่ทำให้รถถังเหล่านี้ยังมีประสิทธิภาพถือเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าจะเป็นความจำเป็นที่เกิดจากขาดแคลน ในมุมมองกว้างขึ้นการฟื้นคืนชีพของ ที หกสิบสอง ในปี สองพันยี่สิบหก สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดการสงครามที่เปลี่ยนไป แม้รถถังสมัยใหม่จะมีประสิทธิภาพสูง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายมหาศาลและต้องใช้เวลานานในการผลิต การนำเอารถถังรุ่นเก่ามาเสริมด้วยเทคโนโลยีใหม่จึงเป็นวิธีที่รวดเร็วในการเติมเต็มช่องว่างของกำลังรบ ซึ่งนับเป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างอดีตและปัจจุบันได้อย่างชัดเจน ดังนั้น ที หกสิบสอง ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อโชว์ในพิพิธภัณฑ์ แต่มันยังคงเป็นเครื่องจักรสงครามที่สามารถใช้งานได้จริง แม้จะมีข้อจำกัดแต่การผสมผสานระหว่างเกราะเสริม ระบบควบคุมสมัยใหม่ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ก็ทำให้รถถังอายุเกือบ หกสิบ ปียังคงยืนหยัดอยู่ในสนามรบ และเป็นบทพิสูจน์ว่าตำนานสามารถกลับมาโลดแล่นอีกครั้งได้เมื่อผสานกับเทคโนโลยีใหม่